ครับสวัสดีครับ ผมนายธงชัยเจริญสุข อู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งตาคลี วันนี้จะขอแชร์ประสบการณ์หรือ อ่าก็เรียกว่าความรู้เล็กๆน้อยๆเก็บความรู้เกี่ยวกับ คาบิวหรือคาบูเรเตอร์ของ Nissan เพราะว่า Nissan เนี่ย จะค่อนข้างจะ ซับซ้อนกว่าพวกโตโยต้าเยอะมาก คืออันดับแรกเนี่ย เราจะในเมื่อรื้อคาบิวมาแล้วเนี่ยครับ การทำคาบิวเนี่ยอันดับแรก ในเมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อย เราต้องตั้งลิ้นตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ คือลิ้นตัวนี้ขอกล้องซูมนิดนึงว่าตั้งไว้เยอะมาก เพราะฉะนั้น เราต้องคืน คืนให้สุดก่อน คืนลิ้นตัวนี้ให้สุด ในเมื่อมันมี บางตัวเนี่ยเขามีเขาเรียกว่ามีไอ้โชคโชคไฟฟ้าเนี่ย เราต้องคืนให้สุดนะตัวนี้ เพราะว่าต้องดึงขึ้นมาก่อน คืนลิ้นหนึ่งปิดให้สนิทก่อนนะครับ ลิ้นตัวนี้เราต้องทำให้สนิทให้ได้ มันค้างโชคตัวนี้นะ ตัวนี้ครับ ต้องสนิทลักษณะอย่างนี้ ตัวนี้มันมีไว้กั้มตัวนี้มันค้ำอยู่นี่เราต้องบิดบิดบิดให้สุดก่อนแล้วขันเข้าไปเรื่อยๆ ให้มันเปิดนิดนึง ให้ลิ้นเปิดนิดนึงเนี่ยเราต้องหยุดแค่นั้นก่อน อ่าเริ่มเปิดแล้วครับ จะสังเกตดูครับ ลิ้นจะเริ่มเปิดละ เปิดเนี่ย เราให้เปิดแค่นิดเดียวพอ ไม่ต้องให้เปิดเยอะ ประมาณนี้ครับนิดเดียวอันดับแรก อันดับที่สองตัวนี้ เมื่อเราล้างเนี่ยล้างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราต้องต้องเป่าใช่ไหมฮะ ในเมื่อเราเป่าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตัวนี้ทำไมมันตั้งยาก ก็คือ เราแบ่งออกมาเนี่ยหกรอบ ขันเข้าไปให้สุด ต้องวางแหวนตัวนี้นะครับแหวนกันอากาศเนี่ย จับกระบิวไว้ด้วยคนหนึ่งอย่าไปยืนเฉยๆ เราขันเข้าไปให้สุดเลยนะครับแล้วแล้วก็คืนมาหกรอบมันจะใกล้เคียง นะสุดนี้เราก็นับ หนึ่งรอบ สอง สาม สี่ ห้า หก นี่จะใกล้เคียงที่สุดละ เราเวลาเราปรับ สัดส่วนได้พอดีแทบไม่ต้องปรับเลยแค่นิดหน่อย ตัวนี้ ตัวที่สาม ตัวที่สามเนี่ย นมหนูเดินเบาอยู่ไหน นมหนูเดินเบาตัวนี้สำคัญมาก นมหนูเดินเบาตัวที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเพราะตัวที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีรูเล็กๆอยู่สองรูตรงนี้ เห็นไหมครับ บางครั้งเนี่ยบางบางท่านเนี่ยคือไม่สังเกตแล้วเอาไอ้ตัวที่ไม่มีรูเนี่ยมาใส่กับบิวหนึ่ง มันจะเดินไม่ดีปรับยากมาก ไอ้ตัวนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราใส่ เราต้องใช้ลวดแหย่ตรงรูตรงปลายเนี่ยให้ทะลุให้ได้ ทะลุได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย บังเอิญเบาไม่ได้ ถ้าไม่มีน็อตปิดตรงนี้เราก็เอาไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันอุดตรงหัว แต่ พื้นฐานของ Nissan เนี่ยเขาจะมีน็อตปิดเพราะฉะนั้นเราปิดไม่ได้ ถ้าเดินเบาไม่ดี เราก็ต้องปิดตัวนี้นะครับข้างๆเนี่ย คือจะตรงข้ามกันเนี่ย เราก็ต้องอุดตัวนี้ เอาตะไคร้มาตัด อ่า ทำไมไม่ตัดเรียบเลยครับคือบางครั้งเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ยมันเข้าที่มาเนี่ยบางทีเราต้องถอดคืนนะ ถ้า เครื่องยนต์นี่เริ่มเร่งขึ้นเร่งขึ้นเนี่ย แล้วก็เราปรับเนี่ยยิ่งปรับยิ่งเร่งต้องถอดตัวนี้ออก เพราะว่าอากาศมันเข้าน้อยน้ำมันมันฉีดเยอะเครื่องจะเร่งขึ้นฉะนั้นอันนี้ก็คือ การแก้ไขที่ว่า เราปรับเดินเบาไม่ได้เครื่องไม่นิ่งเราเอามือ ปิดไว้ครึ่งนึงมันเดินนิ่ง จำเป็นต้องอุดตัวนี้เพราะเราอากาศ มันมากเกิน สองตัวนี้ไฟเบอร์ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยทำไมต้องมี ถ้าไม่เชื่อลองเอาไฟเบอร์สองตัวนี้มาใส่นะเครื่องจะเดินไม่ดี เพราะอากาศมันเยอะเขาถึงทำไฟเบอร์สองตัวเนี้ย หนึ่ง กันคายสองรีดอากาศให้ไวขึ้น ตรงนี้ต้องระวัง อีกตัวหนึ่งก็คือ นมหนูจะมีคาบิวหนึ่งกับคาบิวสอง คาบิวหนึ่งต้องเป็นสีเหลือง คาบิวสองจะเป็นสีเหล็กต้องระวัง คาบิวหนึ่งเนี่ยของ Nissan เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ร้อยห้า ร้อยห้าถึง ถึงร้อยสิบสูงสุดละ คาบิวที่สองเริ่มตั้งแต่ร้อยสี่สิบสองถึงร้อยหกสิบสอง คือคาบิวที่สอง ถ้าสองตัวเนี้ยถ้าเรากลับเนี่ย เอาตัวคาบิวสองมาใส่คาบิวหนึ่งเวลารอบช้าเนี่ยมันจะกระตุกบึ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 ก แล้วกินน้ำมัน นะ ตัวที่สามอีกตัวหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าจมูกภาษาช่างเขาเรียกจมูกนะ จมูกเนี่ยทองเหลืองสองตัวเนี่ย ทำไมมีสั้นกับยาว แล้วตัวที่หนึ่งเนี่ย จะเจาะรูเยอะกว่า เยอะกว่าตัวที่สอง เพราะอะไร ตัวที่หนึ่งเนี่ยเวลาเขาดึงเวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ยมันต้องดึงน้ำมันอะ รีดให้เป็นฝอยให้มากที่สุดเขาถึงเจาะรูเล็ก แล้วจะมีรูรูช่วยจะเป็นหกรู แต่ตัวที่สองเนี่ยมันสั้นสั้นเพราะ จะมีแค่สี่รู แต่รูใหญ่กว่า เวลาเราเหยียบลิ้นสองเปิดจะดึงน้ำมันเยอะเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องอยู่สูงให้แล้วน้ำมันมันมันลอยมาให้พอก็คือครึ่งลูกลอย คาบิวสองเปิดเนี่ยน้ำมันจะฉีดเยอะมาก ถึงกินไงกินน้ำมันเยอะเพราะฉะนั้นพื้นฐานเนี่ย เขาเรียกจมูกตัวเนี้ยตัวที่หนึ่งจะรูเล็ก แต่รูเยอะกว่าเพื่อรีดอากาศรีดน้ำมันให้ได้เยอะที่สุด อีกตัวหนึ่งก็คือ ใช้ไปนานๆครับ ท่าน ท่านเห็นหลอดตัวนี้ไหมครับ หลอดตัวนี้ทำไมเขาต้องตัดเป็นปากฉลาม บางคันเนี่ยไอ้หลอดตัวนี้ปากฉลามมันหันขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยอากาศเนี่ยแทนที่จะรีดน้ำมันลงไปใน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 ห้องเผาไหม้มันกลับย้อนกลับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับ ตรงเนี้ย อ่าดูนะเดี๋ยวผมหันที่ข้างหนึ่งเขาจะมีเขาตัดเป็นปากฉลามไว้เนี่ยเห็นไหม เขาจะตัดฉลามเฉียงๆไว้ต้องระวังตัวนี้ตัวนี้โอกาสที่จะมันหมุนขึ้นมาข้างบนได้ ใช้ไปนานๆมันหลวม นะ ในเมื่อเราได้ตัวนี้เสร็จเรียบร้อย เราเป่าเสร็จเรียบร้อยตัวนี้ เรามาที่ลูกลอย ลูกลอยก็คือเราก็ตั้งอยู่ที่น่ะ Nissan เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าองศา ก็น่าจะพอ ถ้าเราเปลี่ยนปั๊มใหม่อะไรใหม่เนี่ยเราต้องตั้งให้น้อยกว่าสี่สิบห้านะเราต้องตั้งประมาณสามสิบห้าองศา แล้วระดับน้ำมันนะจะอยู่ครึ่งหนึ่งของหลอดแก้วพอดี เพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยเราต้องถอดสลักนี้ออกมาแล้วข้างในเนี่ยจะมีกอง ตัวเขม่าอะไรนะจะอุดอยู่ในกองตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องถอดแล้วดึง ดึงนมหนูออกแล้วก็เป่าลมสวนเข้าไปให้ให้ออก แล้วมา มาตั้งลูกลอย ตัวหนึ่งขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ถ้าท่านกดไม่ลง คาบิวจะใช้ไม่ได้ดี ทั้งกินน้ำมันทั้งเดินเบาไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีก็คือตัวนี้ เขารีดน้ำมันไม่ได้ เนี่ยตัวนี้ก็สำคัญนะต้องดูตัวนี้ และอีกตัวหนึ่งที่ว่า เวลาออกตัวไม่ดีเหยียบคันเร่ง ทำไมถึงดับ เห็นเป็นหนังเห็นไหมเนี่ย หนังไม่ได้แข็งละ จริงๆอ่ะเรารีดให้มันอ่อนนวดให้มันอ่อนก่อน ถ้าไม่แตก เราก็ไม่ต้องเปลี่ยน ให้ให้ให้เจ้าของแล้วก็เสียเงิน เพราะฉะนั้นเรารีดใช้มือนี้รีด เรารีดรีดรีดไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะอ่อนเอง พออ่อนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย พื้นฐานเราเหยียบคันเร่งคอยจะดับเพราะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ฉีดน้ำมันไง พอเรากดลงไปไม่ฉีดน้ำมันเอาสปริงอยู่ไหน ตัวนี้ส่วนมากกับลูกปืนในนี้ลืมใส่ เพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้ก็คือตัว ดันลูกสูบกลับ แล้วข้างล่างจะมีลูกปืนอยู่เม็ดหนึ่งก็คือปิดน้ำมันอ่ะเวลาเรากดลูกปืนจะปิดเวลาเรายกคันเร่งลูกปืนจะ ดูดน้ำมันถอยเข้ามาเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องระวัง เอาน้ำมันเทใส่ <coughs> ทุกครั้งเราใส่ตัวนี้ครับต้องหมุนนะ มันก็เปียกเทใส่นี่เลย พอ ทีนี้เราจะจะรู้ว่าทำงานหรือไม่ทำงานไอ้เดือยตัวนี้อยู่ไหมเดือยกับลูกปืนตัวเนี้ย อ่าอยู่นี่ละลูกปืนอยู่ไหน ลูกปืนเม็ดเล็กอ่ะ จะมีสปริงอยู่ตัว นี่นะครับ เดือยตัวนี้แหละที่เป็นตัวปิดเปิดน้ำมันของตัวแกนฉีดน้ำมัน สปริงตัวเล็ก จะมีสปริงตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่ไม่น่ามี
ฮะ
สปริงไม่น่ามี
แสดงว่าหายละสปริงตัวนี้ไม่มีต้องหาใส่ สปริงตัวนี้มันจะอ่อนมากทีนี้เรามา มา ทำสาธิตให้ดูก่อน อันดับแรก เราแกนตรงนี้จุ่มน้ำมันก่อนมานวด แล้วเวลาใส่เนี่ยเราหมุน ถ้าเราไม่หมุนเนี่ยไอ้แง่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยจะมีแง่บากตรงเนี้ยมันจะไปกัดลูกยางเนี่ยจะปิ้น เนี่ยเห็นแง่แง่บากนี้ไหมฮะ มันจะปิ้นเลยละปิ้นทีนี้เราจะฉีดน้ำมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องหมุน หมุนให้เขาล่องอย่างเงี้ย แล้วเรากด กล้องดูตรงนี้นะฮะ เรากดเนี่ยน้ำมันจะขึ้นเห็นไหม เสร็จเรียบร้อยข้างในนี้จะมีจมูกฉีดตัวหนึ่ง เวลาคาบิวเนี่ยประเก็นจะปิดตรงนี้ จะปิดเสร็จแล้วเรากดน้ำมันเนี่ยมันจะฉีดไหมนะ อ่าคันนี้รั่วรั่วฝั่งเลยแล้วเนี่ย ต้องมีไซโนอยปิดนะ อ่าเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าตรงนี้ไม่ฉีดอย่างนี้เนี่ยเวลาเราเหยียบคันเร่งปุ๊บเนี่ยรถจะวูบดับเลยและยิ่งเครื่องเย็นยิ่งเป็นเลย อยู่ที่ตัวนี้แหละที่ว่าออกออกตัวระดับเนี่ย อ่าต้องฉีดต้องแย่ด้วยนะเนี่ยออกไม่ค่อยดีปกติมันจะออกดีกว่านี้เนี่ยจะเริ่มตันละ ต้องแย่ใหม่ ต้องใช้ลวดเนี่ยแย่จากนี้ไป แย่แล้วก็ลมเป่าครับ เพราะพื้นฐาน คาบิวเนี่ยคือยิ่งนับวันจะไม่มีแล้วดังนั้นเราต้อง อมีเหตุการณ์ บางคันเจอเงี้ย ถอดไม่ถูกต้องระวังนะนมหนูจะมีสองห้อง ห้องที่หนึ่งจะเป็นสีทอง ห้องที่สองจะเป็นสีเหล็ก จะออกมาเป็นสีเงินเงินน่ะไอ้นั้นก็คือนมหนูคาบิวที่สองเป็นหลักๆใหญ่ๆเลย นมหนูคาบิวที่หนึ่งต้องเล็กกว่านมหนูคาบิวที่สอง รถพื้นฐานของถ้ามาสด้าเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่เก้าสิบห้า กับหนึ่งร้อยสี่สิบสอง อันนั้นคือนมหนูคาบิวหนึ่งคาบิวสองแต่ Nissan เนี่ยอย่างถ้าเป็นพันหกขึ้นไปเนี่ยมันอยู่ที่ร้อยห้า ถ้าพันหกถึง ถ้าเป็นรุ่นเก่ามีพันหกกับพันแปดหรือไอ้หรือสองพันเนี่ย เริ่มต้นคาบิวหนึ่งร้อยห้าคาบิวสองร้อยหกสิบสองเลยนะ Nissan เนี่ยร้อยหกสิบสองโตโยต้าร้อยหกสิบสองเลย แต่จะมีมิตซูอยู่รุ่นหนึ่งที่ว่าคาบิวหนึ่งเนี่ยประมาณร้อยสิบสอง ก็คือพวกมิตซูแลนเซอร์รุ่นเก่า คาบิวสองก็ร้อยหกสิบสองเหมือนกัน อ่า ตรงนี้เราต้องระวังเลยตัวนี้เพราะฉะนั้นคาบิวหนึ่งกับสองเนี่ย มันจะต่างกันที่สีถ้าเราดูไม่ออก แต่หลักๆเลยเนี่ย เราจะดูที่ ตัวเลข หนึ่งร้อยห้าเนี่ยก็ต้องคาบิวหนึ่งแน่ ถ้าหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยต้องคาบิวสองทั้งนั้นเลย นมหนูตัวเบาเนี่ยมันจะมีเบอร์สี่สิบสองกับสี่สิบแปดทาง Nissan เนี่ยมันจะอยู่ที่สี่สิบสอง โตโยต้าอยู่ที่สี่สิบแปดเขาจะมีตัวเล็กๆตีให้ นี่แหละ ในพื้นฐานคาบิวมันจะมีแค่นี้ ข้อที่หนึ่งขอทวนนะ ตั้งลิ้นให้มันสิให้ปิดให้สนิทแล้วก็ขันเข้าไปให้เปิดนิดนึงพอตัวที่สองตัวปรับอากาศคลายมาให้หมดขันเข้าไปแล้วคลายออก หกรอบหกรอบ จับพอใกล้เคียงนะ ตัวที่สาม นมหมูตัวเบาในเมื่อเราล้างแล้วเสร็จเบาไม่ได้ตัวเนี้ยมันจะมีน็อตปิด อย่างเงี้ยจะมีน็อตปิดอย่างเงี้ย เราจะแหย่ไม้จิ้มฟันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องแหย่ข้างๆเนี่ยตัวมันตรงข้ามกันอยู่เนี้ย ตัวนี้ก็คือตัวเปิด ตอนที่ว่าซีนอยว่าเครื่องกันเครื่องน็อกนะ ในเมื่อตัวนี้เวลาเราดับเครื่องจะปิดน้ำมัน คือสมัยก่อนเนี่ยเครื่องเวลาเราดับเครื่องตั้งแรงเนี่ยเครื่องมันจะปับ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 ไม่ยอมดับ แต่รุ่นนี้เขาทำเป็นไฟฟ้ามาเพื่อปิดน้ำมัน ปิดเลยไม่ให้น้ำมันเข้า มันจะได้ดับง่ายลงนะ แต่ถ้าตัวนี้เสีย มันจะเบาไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันไม่เปิดน้ำมันให้ให้ผ่านเนี่ยตัวนี้ต้องระวัง ทุกครั้งถ้าคาบิวยิ่งถอดยากต้องเช็คตัวนี้ก่อนเลย Nissan แล้วบางรุ่นมันจะมีตัวที่สองก็คือตัวนี้อยู่ไหน ไซนอยตัวนี้อยู่ไหน ปล่อยดิปล่อยดิมึง ส่วนมากตัวนี้จะมองข้ามเนี่ย ตัดทิ้งเนี่ยจริงๆมันผิดนะตัวนี้ไม่ใช่ตัวเบานะ ตัวนี้ก็คือตัวที่ว่าเวลาเราเปิดไฟหน้าหรือเปิดแอร์เนี่ยแต่บางรุ่นถ้าไม่มีไฟกั้มตัวนี้นะมันจะใช้ตัวนี้แหละเร่งรอบเครื่อง เพราะฉะนั้นว่าเราเปิดไฟหน้าปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะเปิดเร่งรอบเครื่องขึ้นมา แต่บางคนไม่รู้ไปตัดทิ้ง ก็คือ ถ้าไม่ทำงานตัดทิ้งอ่ะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าตัวนี้ขดลวดเสียตัดทิ้งได้ตัวนี้เหมือนกัน ถ้าขดลวดไม่เสียทำงานอยู่ไม่สมควรจะตัดถ้าเราตัดทิ้งไปแล้วบางทีเครื่องมันรอบเครื่องมันสูงนิดนึงมันจะดับไม่ลง แต่เราหาไม่ได้ หาไม่ได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันเสียมันสนามแม่เหล็กไม่ทำงานแล้วขดลวดมันเสื่อม เราก็ตัดปลายทิ้งได้ ตัดปลายทิ้งไปนิดนึง เพราะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ต้องหาแกนมาใส่ อุดนิดนึง นะ เวลาตัวนี้ถ้าเวลาเราตัดทิ้งไปแล้วบังเอิญตัวนี้เราหาซื้อไม่มีเนี่ยก็ตัดปลายทิ้งนะให้น้ำมันมันเปิดแต่ตั้งตั้งรอบตั้งรอบเครื่องให้ต่ำลงมา ไม่อย่างนั้นเวลาเราดับเครื่องจะดับไม่ลง นี่นะ เพราะพื้นฐานคาบิวจะมีแค่นี้เอง แล้วเวลาใส่ประเก็นตรงนี้ต้องดูรูเล็กๆเนี่ยให้ดีนะ มันปิดรูใดรูหนึ่งเนี่ยเครื่องจะเบาไม่ดีเลย ต้องเอาประเก็นเทียบตามรูต่างๆให้พอ Nissan ทุกครั้งใส่ต้องสังเกตมันจะมี ตัวรีดของมันอยู่เนี่ย สองตัวนี้อย่าให้หาย กันทั้งนมหนูถอนได้กันทั้งรีดอากาศให้ไวขึ้น นะ ถ้ามีอะไรจะสงสัยจะถามอ่ะ ตอนนี้ หลักๆเลยสงสัยจะถามอ่ะ มีคำถาม ถามเลยไม่ต้องเกรงใจ ถ้ารู้จะบอกให้อ่า หลักๆการปรับอ้าวการปรับปรับยังไงเอาไหม อ่า คือในเมื่อเราตั้งคันเร่งได้เนี่ยยังเบาไม่ได้เราก็ปรับตัวนี้ไง ตัวเนี้ย เราจะขันเข้าไปเรื่อยๆ ขันเข้าไปก่อนถ้าเครื่องมันดีขึ้น ดีขึ้นเนี่ยมันทำมันเบาได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ขันไป ขันต่อเนื่องไป ขันเข้าไปเรื่อยๆถ้าเครื่องมันสะดุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเราก็คลายออกมาให้ตำแหน่งที่ว่ามันเบาที่ ดีที่สุด เราอยู่ตรงนั้นเลย แต่ก่อนจะตั้งตัวนี้ ตัวนี้ต้องเบาที่สุดก่อนนะ ต้องตั้งลิ้นคันเร่งให้เบาที่สุด พอเราประกอบเสร็จเรียบร้อยก่อนจะใส่คาบิว น้ำมันเครื่องต้องหยอดแกนทุกตัว นะ เนี่ยจะมีแกนอะไรทั้งหลายเนี่ยเราต้องหยอดหมดเลย ทำไมถึงต้องหยอด หนึ่งการสึกหรอจะน้อยคือเราหยอดมันเครื่องเนี่ยมันจะหล่อลื่นมัน พอเวลาเราเร่งมันจะเบียด พอใช้นานๆเนี่ยตัวนี้มัน บูทมันจะกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องหยอดมันเครื่องนะ ตัวเนี้ย ใส่เวลาใส่ตัวไหนไม่ไม่เข้าใจรีบถาม นะเพราะยิ่งนับยิ่งนับวันมันจะยิ่งหายาก เพราะตัวนี้ต้องหาสปริงเล็กๆตัวหนึ่งอะ ไอ ปากกาปากกาเล็กๆอะ อ่อนๆอะอ้าว ครับ ก็เคสนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวมีเคสหน้าแปลกๆที่ว่า อันไหนที่ว่า มันจะเริ่มหาไม่ได้แล้วเนี่ยเราเดี๋ยวเราจะนำเสนอต่อนะครับ ตอนนี้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อนครับ ครับสวัสดีครับ